สวัสดียามเช้าครับผม มาสวนครับผม มาตั้งเครื่องสูบน้ำ ครับ มาแต่เช้าเลยครับ หกโมงกว่าครับ รดต้นไม้ หลายอย่าง โอ้ มะม่วงเป็นหน่วยแล้วครับ อากาศลมลื่น เย็นสบายวันนี้บ่มีแดดครับผม แดดบ่มีเลย หกโมงกว่าครับเกือบเจ็ดโมงแล้วครับ เบิ่งต้นมะม่วง มีหน่วยละ อันนี้ยางกับ พงใบไม้งามอยู่ ครับผม ครับผม ตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วแล้วครับครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำมันไหลครับผม ครับ ใส่ท่อ พี อี พี อี ขาวครับ เป็นสายเมน พี อี ขาวนี่มันสิมีไอ้ ผ้าหุ้มครับหุ้มข้างนอกน้ำ โอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับน้ำมันไหลครับ เป็นเป็นน้ำหยดครับลักษณะน้ำหยด กระท่อมน้อยครับพักผ่อนเอาไว้พักผ่อน ครับ ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้ ท่อ ที่ต่อมาจากท่อเมนครับ ท่อ พี อี ท่อสีขาว ต่อเข้าไปหาต้นไม้ครับ ครับผม นี่ครับผมต่อออกไป ใส่สามทางครับ สามทางแล้วก็เอาสาย พี อี หน่อยสีดำครับ ต่อออกไปครับผม ครับ นี่ครับ ต้นมะพร้าวต่อใส่ต้นมะพร้าวครับ นี่มันไหล บ่ถือกะ กลับขางมันครับ มันไหล นี่ครับผม ไหลบ่ดีปานใด เอาไว้สีก็ได้ครับบ่เป็นหยัง ครับ ตัวน้ำพุ่งนี่ซื้อมาเอาเองนะครับซื้อมาแล้วก็เจาะ เจาะใส่สาย นะครับ ถุงละยี่สิบบาทบ่ได้ยี่สิบบาทถุงละสิบบาทครับ ตัวน้ำหยดนี่ครับ มียี่สิบตัว ครับ ครับผม ครับ โอเคครับนี่โอเคครับ ครับ นี่บ่ถึก บ่ถึกทางมันก็ก็หมุนเอาครับนี่ หมุนเอาก็ได้หมุนให้มันไปหมุนนะครับหมุนได้ครับ ท่อมันนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้หมุนได้ครับคันมันบ่ถือต้นไม้ก็หมุนไปเอาครับนี่ครับ ครับ ครับบ่ถือต้นไม้ได้อนี่ เอา หมุนไปครับนี่ครับ ครับผม อ่า ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะไป ว่านต้นไม้ว่านเอ ยังก็เขาเอิ้นต้นหยังก็ดอกสีเหลืองๆนะ ครับ บรรยากาศ ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงหาที่ครับผม นี่ ตะเวนขึ้นแล้วครับ แต่ว่าอากาศดีครับวันนี้ครับ โอเคครับผม มาฝากสำเนียงก่อนครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานต่อครับผมครับขอบคุณครับ